สวัสดีครับผมเฉียบเสียบคานครับคืนนี้ต้องบอกได้เลยสนุกแน่นอนครับพรีเมียร์ลีกเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการนะครับรวมถึงลาลิกาสเปนนะครับลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วก็ยังมีฟุตบอลถ้วยของบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยนะครับเอานะครับนะบทวิเคราะห์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันส่วนเมื่อคืนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าชัตตาร์โดเนตไม่มาตามนัดอันนี้พูดกันตามตรงนะครับแต่ว่าลิเกียวอร์ซอก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคืนนี้ถือว่าภาพรวมยังคงโอเคอยู่ส่วนฟุตบอลสดในกลุ่มก็ยังแฮปปี้กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครไม่มีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเอาไว้นำแนวทางฟุตบอลสดตัวเน้นตัววีชุดโครงการในแต่ละวันที่ลุงเฉียบจะวางไว้ให้นะครับรวมไปถึงนะที่ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแบบฟรีๆสามารถเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ไม่ได้เสียอะไรมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนครับถ้าทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนฝากไว้นะครับแล้วก็ยังมีของรางวัลแล้วก็กิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไร at แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยด้วยกันนะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับวันเสาร์ที่สิบหกสิงหาคมนะครับสนุกแน่นอนเก้าคู่บทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางจะไปทางไหนเหมือนเดิมเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับ เอาละครับเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลคู่แรกเราไปดูเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนะนัดเปิดสนามของทางด้านแอสตันวิลล่าสิงห์ผงาดครับวันนี้พวกเขาจะเปิดวิลล่าพาร์ครับการเยือนสาลิกาดงนิวคาสเซิลเกมคู่นี้คิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในส่วนของนะครับนะเกมคู่นี้ยังมีกิจกรรมทายผลสกอร์ครับว่าจบลงที่เท่าไหร่ใครเป็นผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ให้ด้วยนะครับส่วนของเกมคู่นี้นะครับเราบอกว่าน่าสนใจถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์เลยก็ว่าได้นะครับนะเตะกันในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถือว่าเตะเร็วมากๆนะครับในส่วนของทางด้านนะครับนะตารางคะแนนเนี่ยทั้งคู่ยังไม่มีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกของทั้งสองทีมนะครับก็ต้องมาดูกันว่าสามแต้มแรกจะอยู่ในมือของเจ้าบ้านอย่างวิลล่าหรือนิวคาสเซิลผู้มาเยือนนะครับในส่วนของเฮดเวสคู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับชนะไปทั้งหมดสามเกมแล้วก็เป็นทางด้านของนะครับแอสตันวิลล่าชนะไปหนึ่งเกมเสมอไปหนึ่งเกมฤดูกาลที่แล้วเจอกันสองเกมครับในศึกพรีเมียร์ลีกในบ้านของนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะวิลล่าไปได้สามประตูต่อศูนย์ส่วนในบ้านของวิลล่าพาร์คนะครับไอในบ้านของแอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์คนะครับก็เป็นแอสตันวิลล่าเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นในเรื่องของนะครับเฮดเวสถ้ามองในภาพรวมเนี่ยลุงเฉียบมองว่านิวคาสเซิลดูดีกว่านะครับแต่ถ้าสองนัดหลังสุดเนี่ยสูสีทางด้านของฟอร์มการเล่นครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าพวกเขาถือว่าฟอร์มดีในเกมอุ่นเครื่องนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดอุ่นเครื่องกับบียาร์เรอัลจากทางด้านของลาลิกาสเปนก็ชนะไปได้สองศูนย์นะครับส่วนด้านของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับช่วงหลังมาฟอร์มไม่ดีครับประกอบกับทางด้านของนักเตะเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยมีใจด้วยบางคนนะแล้วก็เสริมตำอ่าเสริมนักเตะไม่ได้ด้วยครับทำให้ฟอร์มไม่ดีนะอุ่นเครื่องมานะครับนะรวมถึงเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไปถึงสามแล้วก็เสมอสองเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างแอสตันวิลล่าดูดีกว่าผู้มาเยือนอย่างสาริกาดงนิวคาสเซิลค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับลุงเฉียบอ้างอิงนะครับตัวเล่นจากแมตช์ที่แล้วที่เขาทำการอุ่นเครื่องนะครับกับคู่แข่งฟากฝั่งของนะครับแอสตันวิลล่าลูกทีมของอูนายเอเมรี่น่าจะมาในระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างเอมี่มาตินเนสครับกองหลังมีคอนซาเปาตอเรสนะครับนะแบ็กซ้ายเป็นแมสเซนแบ็กขวาเป็นด้านของโรวีนะครับ ตรงกลางนะครับก็มีเรออนไบลี่นะครับรวมถึงยูริตรามันนะครับแล้วก็บูนเดียแล้วก็ยังมีกามาร่านะครับส่วนหน้าวันนี้ก็เป็นโอลิเวอร์วัสกินเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ครับตัวผู้เล่นหลักๆของด้านแอสตันวิลล่าเนี่ยสามารถรักษาไว้ได้ครบนะครับตัวผู้เล่นหลักๆอยู่ครบนะเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าพวกเขาได้เล่นในบ้านดูได้เปรียบกว่าผู้มาเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่อนข้างเยอะเหมือนกันส่วนด้านของนิวคาสเซิลลูกทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างนิกโป๊ปกองหลังนะครับก็มีทางด้านของพวกสเวนบอตแมนนะครับนักคีแรนทิปเปียริวาเมนโตตรงกลางมีซันโดโตนารีครับโจลิงตันรวมไปถึงโบโนเกมาไลนะครับนะแล้วก็ด้านบนมีแอนโทนีอีลังกาที่คว้ามาใหม่จากนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับรวมไปถึงแอนโทนีกอร์ดอนส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับเจ้าตัวประกาศแล้วว่าจะไม่ลงเล่นในเกมแรกให้กับนิวคาสเซิลต้องการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับจะอ่านักเตะก็แจ้งชัดเจนเลยสำหรับศูนย์หน้าชาวสวีดิชก็ต้องมาดูว่าจะออกทางไหนจะแก้ไขได้อย่างไรสำหรับปัญหาตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นลุงเฉียบมาว่าคู่นี้สูสีนะครับแต่ถ้าถามว่าเกมคู่นี้ไว้ใจใครมากกว่าเกมนี้ขอไว้ใจทางด้านของแอสตันวิลล่าดีกว่าครับเนื่องจากว่าฟอร์มการอุ่นเครื่องดีกว่าแล้วก็นักเตะมีใจมากกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของแอสตันวิลล่าครับเป็นต่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่สามช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ใครจะไปดูให้ดีนะครับนะแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าสามประตูเนี่ยน่าจะไปถึงแต่ต้องลุ้นประตูที่สี่เหนื่อยหน่อยถ้าจะไปจริงๆก็ไปสัก สองจุดห้าขีดสาม กำลังดีนะครับส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้นะครับอย่างที่ลุงเฉียบบอกลุงเฉียบขอเชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าครับได้เล่นในบ้านนะครับต่อหน้าแฟนบอลที่วิลล่าพาร์คนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มการเล่นนะครับช่วงหลังมาก็ดีพอสมควรเลยแล้วก็นัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านที่วิลล่าพาร์คพวกเขาก็สามารถเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ถึง สี่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเกมนี้ครับอยู่กับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเรายังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเราไปดูเกมในช่วงเวลาสามทุ่มครับเราไปกันที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับไปดูเกมระหว่างเจ้าบ้านครับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับน้องใหม่หน้าเดิมนะครับอย่างทางด้านของเบอร์ลี่เกมคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าสามทุ่มนะครับในส่วนของตารางคะแนนทั้งคู่ยังไม่มีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกนะครับต้องมาดูกันว่าจะอยู่ในมือใครก่อนนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดรวมทุกถ้วยทุกรายการแน่นอนครับเป็นทางด้านของสเปอร์ทำได้ดีกว่าชนะไปสี่เกมแล้วก็แพ้กับเบอร์ลี่ไปหนึ่งเกมนะครับสี่นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับสเปอร์ชนะรวดเลยเพราะนั้นในเรื่องของ Head to Head ต้องยกให้ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับดูดีกว่าผู้มาเยือนอย่างเบอร์ลี่ค่อนข้างเยอะส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดสเปอร์นะครับเจ้าถิ่นพวกเขาชนะนะครับหนึ่งเกมเสมอสามเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมล่าสุดเล่นศึกซุปเปอร์คัพนะครับนะของยูฟ่าเนี่ยพวกเขาก็สามารถยันเสมอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงไป สองสอง แล้วก็ไปแพ้การดวลจุดโทษนะครับก็ถือว่าฟอร์มการเล่นก็ถือว่าใช้ได้แหละห้าเกมหลังของด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ส่วนด้านของนะครับเบอร์ลี่ห้าเกมหลังพวกเขานะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสอง สองนัดหลังสุดแพ้รวดครับแพ้อุ่นเครื่องกับสโต๊กแล้วก็ล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้กับลาซิโอเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับห้าเกมหลังสุดลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามฟากฝั่งของนะครับนะลูกทีมของโทมัสแฟรงค์อย่างทางด้านของสเปอร์วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับนะอาอาจจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะเพราะว่า อ่าอันนี้ที่ลุงเฉียบเอามาเนี่ยคือการเจอกับปารีสเขาต้องเล่นรัดกุมอยู่แล้วก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างวิคาดิโอนะครับนะกองหลังก็มีคริสเตียโรเมโลนะครับมิกกี้ฟันเดอร์เวนเปโดปอโรแล้วก็ทางด้านของแดนโซน่าจะอยู่ครบตรงกลางมีปาปซาครับโรดิโกเบนตันกูรวมไปถึงจาวเบเลนยาแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีโมฮัมเหม็ดคูดุสนะครับรวมไปถึงเบเดนจอห์นสันแล้วก็ริชาร์ลิซอนนะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆของสเปอร์วันนี้อยู่ครบแน่นอนกับเกมในบ้านนัดเปิดสนามนะครับกับกุนซือคนใหม่อย่างโทมัสแฟรงค์ที่ย้ายมาจากทางด้านของเบนฟอร์ดนะครับส่วนทางด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างเบอร์ลี่ครับน้องใหม่วันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพโดยนะครับนะกองหลังอย่างเอ็กดาวครับนะแล้วก็ทางด้านของคายวอลเกอร์ครับที่ย้ายมาจากเอซีมิลานก็มารับบทเป็นกัปตันให้กับทางด้านของเบอร์ลี่นะครับตรงกลางมีจอร์จคาเลนครับรวมไปถึงลอเรนซ์แล้วก็อันโตนี่ครับนะส่วนกองหน้าเป็นด้านของฟอสเตอร์นะครับก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆของเบอร์ลี่ก็อยู่ครบนะครับผนวกกับผู้เล่นที่ได้มาใหม่ด้วยลุงเฉียบยังมองว่าพวกเขายังคงเป็นรองทางด้านของสเปอร์ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับแถมเกมนี้ต้องบุกมาเยือนสเปอร์ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมด้วยฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่เจ้าถิ่นครับสเปอร์ดูดีกว่าส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเป็นต่อเบอร์ลี่น้องใหม่อยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า สาม กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับสองประตูยืนพื้นมีให้ลุ้นประตูที่สามและสี่เพื่อรับประทานเต็มส่วนการต่อที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า อยู่ไปกับสเปอร์ครับหนึ่งประตูในบ้านลุงเฉียบมองว่ามีแน่ครับกัดฟันรอประตูที่สองกับสเปอร์ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นครับค่ำคืนนี้เชียร์ไปที่ไก่ในทองท็อตแนมฮอตสเปอร์แชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกฤดูกาลที่แล้วครับบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างนกนางนวลครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการเยือนทางด้านของนะครับเจ้าสัวฟูแล่มเกมคู่นี้คิกออฟเวลาสามทุ่มเช่นเดียวกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในส่วนของตารางคะแนนทั้งคู่ยังไม่มีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกครับต้องมาดูกันว่าสามแต้มแรกนั้นจะได้นะครับไปอยู่ในมือใครแล้วก็ใครจะได้เปรียบมากกว่ากันนะครับในส่วนของ Head to Head คู่นี้จากมาห้าเกมหลังสุดนะครับรวมทุกถ้วยทุกรายการนะส่วนใหญ่ก็เป็นพรีเมียร์ลีกนี่แหละเป็นทางด้านของฟูลแลมทำได้ดีกว่านะครับห้าเกมหลังสุดที่เจอกันนะครับฟูลแลมชนะไปสามเกมแพ้กับไบรตันไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมฤดูกาลที่แล้วครับเจอกันสองเกมนะครับในบ้านของฟูลแลมนะครับที่คาเรลคล็อกเทดเป็นด้านของฟูลแลมเปิดบ้านชนะไบรตันไป สามหนึ่ง แล้วก็กลับไปเล่นที่บ้านของไบรตันในนัดที่สองเนี่ยก็เป็นทางด้านของไบรตันเปิดบ้านชนะฟูลแลมไป สองหนึ่ง นะครับก็ถือว่า head to head นะครับนะถ้ามองในภาพรวมต้องบอกว่าทางด้านของนะครับฟูลแลมดูดีกว่าทางด้านของไบรตันอยู่พอสมควรเหมือนกันส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับไบรตันเนี่ยฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับรวมเกมอุ่นเครื่องด้วยนะพวกเขาชนะสี่แพ้เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาอุ่นเครื่องเอาชนะวอล์ฟบวกจากบุนเดสลีกาเยอรมันไป สองหนึ่ง นะครับส่วนทางด้านของฟูลแลมเองก็ไม่ธรรมดาครับห้าเกมหลังสุดของพวกเขาในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะชนะสี่แพ้เกมเดียวครับนัดล่าสุดก็อุ่นเครื่องกับทีมจากบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้ดูดีสูสีนะครับนะส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับไบรตันเจ้าถิ่นวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพมาโดยนะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างทางด้านของวาบูเกนครับกองหลังมีลูอิสดังนะครับนะรวมไปถึงด้านของนะครับนะครูเป้แล้วก็ตรงกลางครับมีมินเตนะครับนะรวมถึงเดียโกโกเมสนะครับคาโอรุมิโตมะยังอยู่นะส่วนกองหน้าใช้เป็นลูเทอร์นะครับก็เสียทางด้านของจอเปโดไปนะครับก็เสียหายพอสมควรนะครับไหนจะต้องเสียเอสตูปินานไปอีกนะครับเพราะนั้นไบรตันเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าฤดูกาลนี้อาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยยังคงเป็นบอลตามช่องบอลเท้าสู่เท้านะครับนะส่วนทางด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านฟูแล่มลูกทีมของนะครับมาโกซินวาวันนี้น่าจะมาระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนำทัพโดยผู้รักษาประตูสัญชาติเยอรมันอย่างแบนเลโน่ครับกองหลังมีทางด้านของแอนเดอร์เซนรวมไปถึงนะครับเซเซยองแล้วก็ทางด้านของเตเต้นะครับตรงกลางมีแฮร์รี่วิลสันครับซานเดอร์เบิร์กนะครับนะโจโชคิงครับรวมถึงซาซาลูคิดแล้วก็อเล็กอีโวบี้ส่วนหน้าวันนี้ใช้เป็นราอูลคิมิเนสกองหน้าทีมชาติเม็กซิโกเหมือนเดิมก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆนะครับของทางด้านฟูแล่มอยู่ครบนะครับแทบจะไม่เสียใครออกไปจากทีมเลยเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นแล้วก็ประสบการณ์ลุงเฉียบมองว่าฟูแล่มดูดีกว่าทางด้านของไบรตันที่เสียนักเตะนะครับตัวหลักๆออกไปถึงสองและสามตัวเลยนะเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับเกมนี้มีโอกาสที่ฟูแล่มจะบุกไปคว้าแต้มได้จากทางด้านของไบรตันค่อนข้างสูงพอสมควรเหมือนกันนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของไบรตันครับเป็นต่อทางด้านของฟูแล่มอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูเกมนี้มีให้เห็นแน่ๆลุ้นประตูที่สามได้เลยครับไปเชียร์กำแพงบนกันได้ที่ สองจุดห้า ส่วนการไปต่อนะครับที่ครึ่งตัวอย่างที่ลุงเฉียบบอกครับเกมนี้ลุงเฉียบรู้สึกชอบฟูแล่มมากกว่าด้วยประสบการณ์ตัวผู้เล่นแล้วก็ตัวผู้เล่นหลักๆของพวกเขานะครับสามารถรักษาไว้ได้จนครบเลยแทบจะไม่เสียใครไปจากทีมไม่เหมือนกับไบรตันนะครับที่เสียนักเตะตัวหลักออกไป สองถึงสาม ตัวเลยเพราะฉะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับเจ้าสัวผู้มาเยือนครับฟูแล่มลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขามีโอกาสบุกไปคว้าแต้มจากไบรตันได้ครับไปเชียร์ฟูแล่มครับพระรองครึ่งตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่นะครับศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงเวลาสามทุ่มไปดูน้องใหม่ครับหน้าเก่าอย่างแมวดำซันเดอร์แลนด์วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกันเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเกมคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจในส่วนของตารางคะแนนทั้งคู่ยังไม่มีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกครับต้องมาดูกันว่าสามแต้มแรกจะอยู่ในมือใครแล้วใครจะได้เปรียบนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับนะก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด นู่นเลยเพราะว่าซันเดอร์แลนด์ยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับก่อนจะตกชั้นไปแชมเปี้ยนชิพแล้วไปดิวิชั่นหนึ่งนะแล้วโหล่วงไปแบบล่วงแบบอุตลุดเลยนะครับกว่าซันเดอร์แลนด์จะกลับมาได้เนาะก็ห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับนะเป็นทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะไปทั้งหมดสามเกมเสมอสองเกมโดยที่ซันเดอร์แลนด์ไม่เคยชนะเวสต์แฮมได้เลยในห้าเกมหลังที่เจอกันนะครับก็ถือว่า Head to Head ต้องยกให้ขุนค้อนเวสต์แฮมดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดซันเดอร์แลนด์ครับพวกเขาอุ่นเครื่องไม่ดีเลยนะครับนะในห้าเกมหลังสุดพวกเขาแพ้สี่ชนะเกมเดียวนัดล่าสุดเนี่ยแพ้กับราโยเบกาโนตัวแทนจากลาลิกาสเปนไปถึง สามศูนย์ ส่วนด้านของเวสต์แฮมนะครับถือว่าผลงานดีใช้ได้ครับห้านัดหลังสุดพวกเขานะครับชนะสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งนัดล่าสุดอุ่นเครื่องเสมอกับลิวจากลีเอิงฝรั่งเศสไป หนึ่งหนึ่ง เพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดผู้มาเยือนดูดีกว่าส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับทางด้านของเจ้าถิ่นแมวดำซันเดอร์แลนด์วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สามห้าสอง นะครับนำทัพรวมผู้รักษาประตูอย่างเพเดอร์เซนนะครับนะกองกลางอย่างนั้นของนะครับนันเนลนะครับรวมถึงด้านของนะครับแฮร์ริสันจอห์นนะครับแล้วก็ทางด้านของบราวน์แล้วก็คิดริกนะครับกองข้างบนเนี่ยมีทางด้านของไอซิดอร์นะครับกองหน้าตัวเก่งเบอร์สิบแปดแล้วก็ทางด้านของโรเบิร์ตนะครับเบอร์สิบก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงก็ดูจากตรงนี้ตัวผู้เล่นนะครับนะถ้าเปรียบเนี่ยก็เหมือนอ่าเซาท์แฮมป์ตันฤดูกาลที่แล้วครับตัวผู้เล่นซันเดอร์แลนด์ลุงเฉียบเชื่อว่านะครับนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับต้องปรับเปลี่ยนอีกค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับถ้าจะยืนหยัดในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองเผินๆยังดูเป็นรองเวสต์แฮมนะครับส่วนเวสต์แฮมนะครับลูกทีมของทางด้านนะครับนะเกแฮมพอตเตอร์วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับสามห้าสองเช่นเดียวกันนำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างอันฟองโซอีไลโอล่ากองหลังนะครับก็มีแม็กคิวแมนนะครับรวมถึงตรงกลางอย่างทางด้านของนะครับนะอ่าลูคัสปาเควสตานะครับแล้วก็เจมส์บรอดทราวนะครับแล้วก็ยังมีอารอนวันบีซาก้าส่วนด้านบนเนี่ยมีจารอดโบเว่นกับนิกราสฟูครูปก็ถือว่าตัวผู้เล่นหลักๆนะครับของทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่ครบอยู่แล้วครับแล้วผนวกกับการเล่นสไตล์การเล่นของทางด้าน กุนซืออย่างเกแฮมพอตเตอร์เนี่ยเริ่มเห็นเวสต์แฮมเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับดีขึ้นเรื่อยๆสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับนะเพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ลุงเฉียบจะมองว่าขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างซันเดอร์แลนด์ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้เชียร์ไปที่ทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเวสต์แฮมเป็นต่อทางด้านของซันเดอร์แลนด์อยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ใครจะไปดูให้ดีนะครับนะส่วนการไปต่อที่ปอปาอย่างที่ลุงเฉียบบอกครับเวสต์แฮมดูดีกว่าตัวผู้เล่นมีประสบการณ์มากกว่าครับคุณภาพของตัวผู้เล่นด้วยแล้วก็รูปแบบการเล่นลุงเฉียบก็ยังมองว่าเวสต์แฮมดูเหนือกว่านะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดผู้มาเยือนบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปกันที่นะครับนะช่วงเวลาห้าทุ่มครึ่งครับไปดูเกมพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับไอหมาป่าครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์วันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือกับเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกมคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจในช่วงดึกนะครับในส่วนของตารางคะแนนทั้งคู่ยังไม่มีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกนะครับก็ต้องมาดูกันว่าซิตี้หรือวูฟจะได้สามแต้มแรกของทีมอของตัวเองไปนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่ที่จะมาห้าเกมหลังสุดนะครับรวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะไปทั้งหมดสี่เกมครับแล้วก็แพ้กับวูฟไปหนึ่งเกมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นครับในเรื่องของ Head to Head ต้องยกให้ซิตี้ดูดีกว่าแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วเจอกันสองเกมก็เป็นซิตี้ชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์พวกเขาไม่ชนะใครเลยครับเสมอสองแพ้สาม สามนัดหลังสุดอุ่นเครื่องแพ้รวดแพ้ลองแพ้กิโลนาแล้วก็ล่าสุดแพ้กับเซลตาบีโก้นะครับส่วนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะเล่นในรายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพแล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องเกมหนึ่งในห้านัดหลังสุดนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีชนะสี่พลาดไปเกมเดียวครับนะก็คือการแพ้กับอัลฮิลาลแล้วก็นัดล่าสุดอุ่นเครื่องชนะปาเลโมไป สามศูนย์ นะครับเพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดต้องยกให้เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามทางด้านของฟากฝั่งนะครับเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของนะครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์วันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมนำทัพโดยผู้รักษาประตูนะครับทีมชาติโปรตุเกสอย่างโจเซซากองหลังมีทางด้านของโตติโกเมสนะครับนะรวมไปถึงตรงกลางอย่างเจ้าโกเมสนะครับแล้วก็อังเดรส่วนหน้าเป้าเนี่ยฝากความไว้ที่กองหน้าอย่างทางด้านของนะครับนะสแตนลาเซนกองหน้าตัวเก่งน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับก็ดูจากตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์การเสียมาเตอุสคุนย่าไปเนี่ยก็เสียหายพอสมควรนะครับนะแต่เกมนี้ได้เล่นในบ้านก็ต้องมาดูกันว่าการเจอกับแมนซิตี้จะต่อกรได้มากแค่ไหนเฮดเวสก็เป็นรองนะครับฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบยังมองว่าพวกเขามีโอกาสที่จะไม่มีแต้มในบ้านของตัวเองในเกมแรกนะครับส่วนในด้านของนะครับนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ลูกทีมของเป๊ปกาเดียล่าวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพมาโดยนะครับนะผู้รักษาประตูเนี่ยอาจจะใช้เป็นเจมส์ทัฟฟอร์ดนะเพราะว่าคว้ามาใหม่จากเบอร์ลี่ฤดูกาลที่แล้วในเดอะแชมเปี้ยนชิพพวกเขาอ่าไม่ใช่พวกเขาสิต้องบอกว่าเจมส์ทัฟฟอร์ดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเก็บ clean sheet ได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็พาเบอร์ลี่เลื่อนชั้นก่อนจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับส่วนกองหลังเนี่ยอาจจะได้เห็นคูซานอฟครับกองหลังทีมชาติอุซเบย์จับคู่กับจอห์นสโตนนะครับเพราะว่านัดล่าสุดที่อุ่นเครื่องได้จับคู่กันส่วนแบ็กซ้ายวันนี้จะเจอทีมเก่าครับอย่างทางด้านของอันนูลี่ครับก็เป็นแบ็กของทางด้านวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์นะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่เองนะครับก็จะได้กลับไปเยือนทีมเก่าแล้วไวมากเลยเกมแรกเองนะครับตรงกลางมีกอนซอเรสนะครับมีทางด้านของนะครับรายันเชกี้ที่ย้ายมาจาก โอ แอล โอลิมปิกลียงนะครับตัวนี้ยิงใส่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยแล้วก็มีโอมานมามูสส่วนกองหน้าตัวเป้าก็เป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับก็ดูตัวผู้เล่นหลักๆซิตี้เองก็อยู่ครบเช่นเดียวกันกับการเสริมทัพมาใหม่ก็ยังดูน่ากลัวเหมือนเดิมสำหรับลูกทีมของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับลุงเฉียบมองว่าแมนซิตี้ดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ค่อนข้างเยอะนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเป็นต่อวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์อยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า กำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สองจุดห้า สาม กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับสองประตูสามประตูน่าจะมีให้เห็นแน่ๆครับเพราะฉะนั้น สองจุดห้า สาม เราไปเชียร์กำแพงบนกันได้ส่วนการไปต่อที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งประตูสำหรับแมนซิตี้ลุงเฉียบมองว่ามีครับกับการเสริมทัพแล้วก็การได้คุกคีกับนักเตะนะครับของเป๊ปกวาร์ดิโอลาการได้เล่นฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพการได้ใช้นักเตะเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้พร้อมแน่นอนสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูสำหรับพวกเขาไม่น่าใช่เรื่องยากครับน่าจะบุกไปคว้าสามแต้มเหนือวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ได้เพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราข้ามฟากไปที่ลาลิก้าของสเปนครับไปดูเกมเปิดฤดูกาลกันบ้างครับระหว่างเรอัลมายอร์กาวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านรับมือการมาเยือนศึกใหญ่แชมป์เก่าครับอย่างทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเกมคู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนครึ่งในส่วนของนะครับตารางคะแนนทั้งคู่ยังไม่มีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกครับต้องมาดูกันว่าบาร์ซ่าหรือมายอร์กาจะได้สามแต้มแล้วขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับนะเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาชนะไปสี่เกมเสมอไปหนึ่งเกมโดยที่มายอร์กาไม่เคยชนะบาร์ซ่าได้เลยแล้วก็ฤดูกาลที่แล้วครับเจอกันสองครั้งในลาลิกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นบาร์ซ่าชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับเรอัลมายอร์กาพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดอุ่นเครื่องชนะฮัมบุกนะครับไปสองประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านของบาร์ซ่าเองนะครับห้านัดหลังสุดนะครับกับการ pre-season พวกเขาชนะรวดห้าเกมนัดล่าสุดอุ่นเครื่องกับโคโมจากอิตาลีพวกเขาสามารถเอาชนะโคโมไปถึงห้าประตูต่อศูนย์นะครับฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องยกให้นะครับผู้มาเยือนอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างเรอัลมายอร์กาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนในเรื่องของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับฝากฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างมายอร์กาวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูนะครับอย่างเลโอนะครับโรมันแล้วก็รวมไปถึงกองหลังนะครับอย่างทางด้านของนะครับโมจิก้าเอยนะตรงกลางอย่างโมราเลสนะครับแล้วก็ทางด้านของปาโบตอเรสแล้วก็ยังมีเซโกดาแดด้วยนะครับนะแล้วก็หน้าเป้าวันนี้เป็นมูริกีนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับมายอร์กานะครับก็น่าจับตามองกองหน้าเหมือนเดิมมูริกีครับชอบยิงทีมใหญ่นะครับหมายเลขเจ็ดก็เป็นดาวซัลโวของทีมเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบอยู่แล้วสำหรับทางด้านของมายอร์กากับเกมในบ้านเกมแรกแต่งานนี้เจองานยากครับกับการรับมือทางด้านของบาร์เซโลนาส่วนเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาลูกทีมของฮันซี่ฟลิกวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับนำทัพโดยนะครับกองหลังอย่างโรนันอาราวโคครับเปาคลูบาซี่นะอาเร็กบาลเด้นะครับแล้วก็ทางด้านของจูกุนเด้กองกลางมีฟามินโลเปสครับแล้วแฟรงกี้เดยองแล้วก็เปดี้ด้านบนมีรามินยามามาคัตแรดฟอร์ดแล้วก็ลาฟินยานะครับหรืออาจจะเป็นทางด้านของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เพราะนั้นตัวผู้เล่นหลักๆของบาร์ซ่าเองอยู่ครบแน่นอนกับเกมแรกลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับนะตัวผู้เล่นหลักๆไม่ได้เปลี่ยนมากมีแต่เสริมเข้ามานะครับฉะนั้นดูจากตรงนี้บาร์ซ่ายังคงดูเหนือกว่ามายอร์กาเจ้าถิ่นนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาร์เซโลนาครับเป็นต่อมายอร์กาอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า นะครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า สาม กำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับเจอกันสองครั้งหลังสุดก็ถือว่ามีประตูกันค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านของมายอร์กาเนี่ยบาร์ซ่าบุกไปถล่มมาถึง ห้าหนึ่ง นะครับเพราะนั้นไปดูกำแพงบนกันได้ส่วนการไปต่อที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เกมนี้ไปอยู่กับบาร์เซโลนาครับหนึ่งประตูไม่ไกลเกินเอื้อมสำหรับพวกเขาครับด้วยรูปแบบการเล่นแล้วก็ฟอร์มการเล่นช่วงหลังห้านัดหลังสุดชนะรวดด้วยเพราะนั้นครับเกมนี้เชียร์ไปที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่กันที่ลาลิก้าของสเปนครับไปดูเกมระหว่างนะครับไอ้ค้างคาวบาเลนเซียเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซดัดเกมคู่นี้คิกออฟราตรีสองครึ่งในส่วนของตารางคะแนนทั้งคู่ยังไม่มีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะจบแบบไหนนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของเรอัลโซเซดัดชนะไปสี่เกมแล้วก็แพ้กับบาเลนเซียไปหนึ่งเกมฤดูกาลที่แล้วเจอกันสองเกมครับก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปคนละหนึ่งเกมแต่ถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังสุดที่เจอกันต้องยกให้เรอัลโซเซดัดดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดเจ้าถิ่นบาเลนเซียพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนัดล่าสุดอุ่นเครื่องกับโตริโน่ชนะโตริโน่ไป สามศูนย์ นะครับส่วนด้านของโซเซดัดห้าเกมหลังสุดถือว่าพวกเขาฟอร์มดีใช้ได้ครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง สี่นัดหลังสุดพวกเขาฟอร์มดีไม่แพ้ใครเลยครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องเสมอกับบอร์นมัธจากพรีเมียร์ลีกไป ศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าเรอัลโซเซดัดดูดีกว่าในห้านัดที่ผ่านมานะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามฝากฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างบาเลนเซียวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพมาโดยนะครับกองหลังตัวหลักไม่ว่าจะเป็นทางด้านของนะครับโจอาโคเซกายานะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างเปเปลูนะครับนะอ่าแดนนี่ลาบ้านะครับแล้วก็กองหน้าอย่างอูโกดูโร ก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆพวกเขาอยู่ครบครับก็จะขาดเพียงแค่มอสเคล่านะครับเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งที่ย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลเท่านั้นเองนะครับเกมนี้เล่นในบ้านก็ยังดูน่ากลัวนะครับแต่การเจอกับโซเซดัดก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะส่วนโซเซดัดเองนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันก็นำทัพโดยตัวผู้เล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังอย่างเซโกโกเมสนะครับตรงกลางอย่างด้านของบาริสเมนเดสแล้วก็ลูก้าซูชิตนะครับรวมไปถึงมิเกลโอยาซาบาลส่วนหน้าเป้าเป็นด้านของโอกาเซนนะครับแล้วก็ยังมีริมเส้นทีมชาติญี่ปุ่นอย่างด้านของคูโบะด้วยก็ถือตัวผู้เล่นหลักๆก็อยู่ครบเช่นเดียวกันจะขาดเพียงแค่สองมิดฟิลด์ตัวเก่งก็เป็นทางด้านของซูเบเมนดี้กับทางด้านของมิเกลเมริโนที่ย้ายไปอาร์เซนอลทั้งคู่นะครับก็ดูจากตรงนี้ครับลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สูสีแต่ลุงเฉียบชอบสไตล์การเล่นของเรอัลโซเซดัดมากกว่าพวกเขาเป็นบอลเท้าถูเท้าครองบอลได้ดีครับเกมนี้ลุงเฉียบมีอ่ะมองว่ามีโอกาสที่พวกเขาจะบุกไปคว้าแต้มเหนือทางด้านของบาเลนเซียได้นะครับเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่เรอัลโซเซดัดแล้วกันส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของโซเซดัดนะครับเป็นรองทางด้านของบาเลนเซียอยู่ที่ปอปานะครับนะกำแพงบอลบนเกมคู่นี้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สอง กำแพงบอลบนเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูน่าจะมีให้เห็นครับไปเชียร์กันได้นะครับในเรื่องของกำแพงบอลบนส่วนการไปต่อของบาเลนเซียที่ปอปาครับลุงเฉียบขอมองพระรองอย่างเรอัลโซเซดัดครับลุงเฉียบมองว่าเกมนี้พวกเขาไม่น่าแพ้ครับมีโอกาสบุกไปแชร์แต้มจากบาเลนเซียเจ้าถิ่นได้ครับเพราะฉะนั้นครับเกมนี้อยู่ไปกับนะครับผู้มาเยือนอย่างเรอัลโซเซดัดพระรองปอปาบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราไปกันที่ลีกเอิงฝรั่งเศสครับไปดูเกมระหว่างลองครับจะทำบิ๊กแมตช์กับ โอ แอล โอลิมปิกลียงเกมคู่นี้คิกออฟราศีทุ่มตรงนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับทั้งคู่ยังไม่มีแต้มนี่จะเป็นเกมแรกนัดเปิดสนามของลีกเอิงฝรั่งเศส สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ต้องมาดูกันว่าสามแต้มนี้จะอยู่ในมือใครนะครับส่วนในเรื่องของ Head to Head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นทางด้านของลองครับชนะไปทั้งหมดสามเกมลียงชนะไปหนึ่งเกมแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ Head to Head ห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ลองเจ้าถิ่นดูดีกว่าลียงนะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับทางด้านของลองครับเจ้าถิ่นพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดอุ่นเครื่องชนะอาเบไลซิกไป สองหนึ่ง ส่วนด้านของลียงครับห้าเกมหลังสุดก็ถือว่าฟอร์มดีเช่นเดียวกันครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดอุ่นเครื่องชนะเกตาเฟ่จากลาลิกาสเปนไป สองหนึ่ง เหมือนกันเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีนะครับดูดีด้วยกันทั้งคู่ส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นนะครับลุงเฉียบอ้างอิงจากแมตช์ที่แล้วที่พวกเขาลงเล่นนะครับฝากฝั่งของลองเนี่ยน่าจะมาในระบบสามนะครับ สอง สี่ หนึ่งนะครับก็นำทัพโดยกองหลังอย่างด้านของซานะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างแอนดี้ดิอฟนะครับโทมัสสันแล้วก็กองหน้านะครับอย่างด้านของโฟฟาน่าก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆของลองวันนี้น่าจะออกสตาร์ทกันครบกับเกมในบ้านต้องบอกว่าลองเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะครับแต่วันนี้พวกเขาเจอลียงของแข็งเหมือนกันเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วลียงถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับส่วนด้านของลียงเองนะครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับนะ สี่ ห้า หนึ่งนะครับนำทัพโดยกองหลังอย่างทางด้านของมาต้านะครับรวมไปถึงด้านของเอ็นคาเทียแล้วก็ทางด้านของวินิซิอุสนะครับตรงกลางครับมีทางด้านของมอร์ทอนนะครับนะรวมไปถึงทางด้านของเมดเลนายแล้วก็ทางด้านของโฟฟาน่าส่วนกองหน้าเนี่ยต้องดูว่าจะใช้ใครจะเป็นลากาเซตหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันอ้าวนะครับดูจากตรงนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้สูสีสนุกแน่นอนครับลุงเฉียบก็เชื่อว่าลียงก็มีดีพอสมควรในช่วงหลังนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสูสีออกได้ทั้งสามหน้า ส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของลองครับเป็นต่อทางด้านของลียงอยู่ที่ปอปากำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้าขีดสาม กำแพงบนเกมนี้นะครับลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับสองประตูยืนพื้นมีให้ลุ้นประตูที่สามและสี่นะครับเพื่อรอรับประทานเต็มได้เลยส่วนการไปต่อที่ปอปาเกมนี้ขอเชียร์พระรองครับลุงเฉียบเชื่อว่าลียงก็มีดีครับนะตัวประสบการณ์ก็มีครับรวมไปถึงฟอร์มการเล่นฤดูกาลที่แล้วพวกเขาก็ไม่ธรรมดาอุ่นเครื่องห้านัดหลังที่ผ่านมาก็ชนะได้ถึงสามเกมเพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่ลียงบุกไปแชร์แต้มจากลองแล้วกันครับบอกได้เลยครับค่ำคืนนี้พระรองลียงเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับเราไปดูเกมเยอรมันซูเปอร์คัพนะครับนะระหว่างทางด้านของสตุตการ์ดวันนี้พวกเขาจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเกมคู่นี้คิกออฟราตีหนึ่งครึ่งในส่วนของนะครับ head to head คู่นี้เจอกันมานะครับห้าเกมหลังสุดเป็นด้านของบาเยิร์นมิวนิกชนะไปทั้งหมดสี่เกมครับสตุตการ์ดชนะไปหนึ่งเกมฤดูกาลที่แล้วเจอกันสองเกมนะครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็เป็นบาเยิร์นบุกไปชนะได้ถึงถิ่นของสตุตการ์ดถึง สามหนึ่ง แล้วก็เล่นในบ้านของตัวเองนะครับที่อาริอันอารีนาเนี่ยชนะไป สี่ศูนย์ เพราะนั้นในเรื่องของ head to head ต้องยกให้พี่เสือครับอย่างบาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าส่วนในเรื่องของฟอร์มครับห้าเกมหลังสุดดูดีด้วยกันทั้งคู่ฝากฝั่งของสตุตการ์ดห้าเกมหลังชนะสี่แพ้หนึ่งนัดล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้บอโรญญาไป หนึ่งศูนย์ ส่วนด้านของนะครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับพวกเขาชนะสี่อ่าแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเช่นเดียวกันนัดล่าสุดอุ่นเครื่องชนะกาฮอปเปอร์นะครับซูริกไป สองหนึ่ง ก็ถือว่านะครับเรื่องของฟอร์มการเล่นห้านัดหลังนะครับดูดีกันทั้งคู่จริงๆนะครับนะก็แพ้มาแค่เกมเดียวที่เหลือชนะรวดนั่นเองส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามสตุตการ์ดม้าขาวครับวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบเดิมครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพมาโดยตัวเล่นหลักๆนะครับจากฤดูกาลที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกองกลางอย่างด้านของคาราซอสนะครับรวมไปถึงคิดฟูลิกแล้วก็กองหน้าอย่างอุนดับน่าจะอยู่ครบนะครับก็ดูจากตรงนี้ทางด้านของสตุตการ์ดเองนะครับตัวเล่นหลักๆไม่ได้หายไปไหนนะครับไม่เหมือนฤดูกาลก่อนที่ปล่อยค่อนข้างเยอะส่วนด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกลูกทีมของวอซองกอมมานีครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนำทัพโดยผู้รักษาประตูวันนี้น่าจะใช้เป็นนอยเออร์นะครับกองหลังก็น่าจะเป็นคิมมินแจกับอูบาเปกาโน่แหละครับแล้วก็ตรงกลางก็มีพวกโจโชคิมิดเลออนกอเลสกานะครับรวมไปถึงทางด้านของแซกกานาบี้แล้วก็ยังมีทางด้านของไมเคิลโอริเซ่แล้วก็หลุยดีแอตที่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลด้วยส่วนหน้าเป้าเหมือนเดิมครับแฮร์รี่เคนก็ดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นหลักๆนะครับบาเยิร์นมิวนิกเองก็อยู่ครบเช่นเดียวกันแล้วก็ดูดีกว่าทางด้านของสตุตการ์ดด้วยนะครับด้วยประสบการณ์แล้วก็คุณภาพของนักเตะเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าบาเยิร์นมิวนิกมีโอกาสคว้าชัยชนะแล้วได้ถ้วยซูเปอร์คัพของเยอรมนีไปครอบครองนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้บาเยิร์นเป็นต่อสตุตการ์ดอยู่ที่หนึ่งช่วงตัวกำแพงบนเกมคู่นี้นะครับอยู่ที่ สามขีดสามจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้ครับสามประตูเกมนี้น่าจะมีให้ลุ้นประตูที่สี่เพื่อรับประทานเต็มนะครับส่วนการไปต่อที่หนึ่งช่วงตัวอย่างที่ลุงเฉียบบอกครับเสือใต้ดูดีกว่าครับนะตัวผู้เล่นดูเหนือกว่าครับแล้วก็ head to head ที่เจอกันก็ทำได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นครับเหนือสิ่งอื่นใดเกมนี้อยู่ไปกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหนึ่งช่วงตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลทั้ง เก้า คู่ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบหก สิงหาคมนะครับคู่แรกครับไปเชียร์แอสตันวิลล่าคู่ที่สองสเปอร์สามฟูแล่มสี่เวสต์แฮมยูไนเต็ดห้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับหกบาร์เซโลนาเจ็ดเลอัลโซเซดัดแปดนะครับ โอ แอล โอลิมปิกลียงแล้วก็เก้าอยู่ไปกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแล้วนี่ก็คือแนวทางฟุตบอลทั้งเก้าคู่นะครับส่วนตัวลิงเฉียบชอบมากๆในค่ำคืนนี้สามตัวติดดาวนะครับตัวแรกแอสตันวิลล่าตัวที่สองแมนซิตี้ตัวที่สามคือบาเยิร์นมิวนิกนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบวางไว้ไม่ต้องไปลุ้นให้มันในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ในระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากมีที่ให้ดูฟุตบอลฟรีๆนะครับใครอยากมีพื้นที่เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเอาไว้ตามแนวทางฟุตบอลสดตลอดทั้งวันรวมไปถึงนะครับรับแนวทางตัวเน้นตัววีช่วงการในแต่ละวันที่ลุงเฉียบจะวางไว้ให้สามารถเข้ามาอยู่กับลูกกับลุงเฉียบได้นะครับไม่ได้เสียอะไรมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนด้วยถ้าทีมเน้นทุกเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนที่สำคัญครับผลงานของลุงเฉียบมีให้เห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วไม่ว่าจะทั้งในตอตอแล้วก็ในช่องทางของ YouTube ตรงนี้นะครับฝากไว้แล้วกันครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ให้ก็ได้ย้ำว่าไม่ได้เสียอะไรนะครับส่วนนะครับใครอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์กันมาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ